ถ้าสิ่งที่คุณทำสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นฝันใหญ่ขึ้น เรียนรู้มากขึ้น ทำมากขึ้น และเป็นในสิ่งที่ดีขึ้น คุณคือผู้นำ จอห์น ควินซี อดัมส์ ในช่วงสถานการณ์โรคระบาด covid - สิบเก้า ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ แต่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจค่ะ และแน่นอนนะคะ กับอาชีพสายการบิน พนักงานสายการบิน ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับผลกระทบอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่พวกเขาเหล่านั้นนะคะ จะมีวิธีการเอาตัวรอดยังไงบ้าง เพราะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยจะดีขึ้น แต่ว่าสำหรับธุรกิจการบินนั้นก็ยังไม่สามารถกลับมาฟื้นตัวได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับคุณจันทิมาถาวรนาน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สายการบินตะวันออกกลางแห่งหนึ่งนะคะ ในตำแหน่ง Cabin Service Director ที่เธอก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ไม่น้อยทีเดียวค่ะ เราจะมาพูดคุยกับเธอกันนะคะว่า เธอเอาตัวรอดได้ยังไง มีวิธีการหารายได้แบบไหน คิดคู่ค้าวันนี้มีให้คิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันทิมาค่ะ ชื่อเล่นชื่อโปเต้นะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ในตำแหน่ง Cabin Services Director นะคะ หรือเรียกว่า Purser ก็ได้นะคะ ของสายการบินทางทางแถบตะวันออกกลางค่ะ ตอนนี้ก็บินมารวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา สิบ ปีแล้วค่ะ กับ สอง สายการบินในแถบตะวันออกกลางตั้งแต่ปี สองพันแปด จริงๆ ส่วนตัวที่เลือกทำอาชีพเนี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยๆ ไม่ชอบอยู่นิ่งๆ ไม่ชอบทำอะไรที่แบบเป็น routine เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบเจอคน ชอบได้คุยกับคน ชอบได้เห็นอะไรใหม่ๆ ก็เลยคิดว่างานแอร์เนี่ยมันตรงกับเราสุด แล้วก็ happy สุด มีวันหนึ่งค่ะ เรากลับบ้านมาในช่วงวันหยุดของเราเป็น holiday อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าในช่วงนั้นเนี่ยคือสถานการณ์ covid - สิบเก้า เนี่ยได้แพร่ระบาดในเมืองไทยเยอะมาก แล้วผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวัน หลังจากนั้นประเทศไทยก็สั่งปิดประเทศเหมือนกัน เท่ากับว่าคือเต้ไปไหนไม่ได้เลย ตอนแรกเนี่ยเราก็อยู่แบบเริ่มชิลๆอยู่ จนตอนหลังเราก็เริ่มโดนหักเงินเดือนจากเต็มเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มมีการหักเงินเดือนนู่นนี่ลงมาเรื่อยๆอะค่ะ จนเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วอะเราต้องทำอะไรสักอย่าง โดยส่วนตัวเนี่ยเต้เป็นคนชอบทำขนมอยู่แล้ว แล้วก็ที่บ้านเนี่ยเป็นคนชอบทำขนมไทย แล้วคุณยายเนี่ยมีสูตรขนมไทยเยอะมาก แล้วก็ทำปกติกันอยู่ในบ้าน แล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทานวุ้น มากๆในวุ้นทุกชนิดเราก็เลยแบบอ่ะลองทำวุ้นขึ้นมาละกันแล้วมันก็เป็นวัตถุดิบที่ไม่แพงแล้วก็ง่ายใครจะไปคิดว่าวันนั้นจากการทำเล่นเพื่อแค่แก้เบื่อค่ะแก้แบบแก้เครียดกับการที่เราอยู่เครียดเราจริงๆเนี่ยพอเราทำได้ดีเนี่ยเราก็เลยลองแบบลองขายจากหนึ่งขายแค่เพื่อนกลายเป็นปากต่อปากกระจายกันออกไปกลายเป็นหนึ่งในรายได้หลักของเราจากหลายช่องทางจริงๆซึ่งก็ถือว่ามันเป็นการช่วยพลิกวิกฤตช่วงโควิดเป็นโอกาสในชีวิตมากๆค่ะเอาจริงๆคนชอบคิดว่าการเป็นแอร์เนี่ยภาษาต้องเทพมากต้องเก่งมากใช่ไหมเราแอบน้ำตารื้นเล็กๆวันที่หยิบหมวกมาใส่แล้วแบบเออ we made it แบบทำได้แล้ว
ก่อนทำกินเองอะผิดถูกเยอะไหมเพราะว่าเราต้องเริ่มใหม่เนาะ
โอ้เทเป็นหม้อ
โอ้
จากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสู่การทำวุ้นกรอบ คุณจันทิมาถาวรนาน คิดอย่างไรเพื่อทำมาหากินให้รอด ไปติดตามกันต่อค่ะ
ครับพี่ปูเต้ครับงานประจำก่อนหน้าที่มีโควิดเนี่ยคือทำงานอะไรมาก่อนครับ
เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะอันนี้ที่เป็นงานประจำเพราะว่าทำมาเป็นเวลาเกินกว่าสิบปีแล้วค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการที่มาสมัครแบบนี้ได้เนี่ยเราต้องเรียนภาษาไหมหรืออาชีพเนี้ยเขามองกันที่ความสวยความสูงแค่ไหนครับ
จริงๆเรามองว่ามันคือบุคลิกค่ะบุคลิกที่ดูดีดูน่าเชื่อถือเพราะว่าตอนที่คุณทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยคุณจะต้องเป็นหนึ่งในความไว้วางใจของผู้โดยสารทั้งลำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ safety security ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเป็นหน้าตาสายการบินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องแบบมีบุคลิกที่ดีนิดนึงอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนเรื่องภาษาค่ะเอาจริงๆคนชอบคิดว่าการเป็นแอร์เนี่ยภาษาต้องเทพมากต้องเก่งมากใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆไม่ต้องนะนิวเอาแค่แบบคุณพูดได้สื่อสารรู้เรื่องพูดชัดอักขระชัดถ้อยชัดคำสามารถสื่อสารกับคนจำนวนมากได้รู้เรื่องค่ะอันนี้คือหัวใจหลักของการเป็นแอร์จริงๆการสอบก็จะมีตั้งแต่การยื่นเรซูเม่การสอบสัมภาษณ์การทำ group discussion ก็คือเอาคนมานั่งรวมกันสิบคนแล้วให้ลองจำลองการช่วยกันทำงานและกรรมการเขาจะดูบุคลิกของเราจากตรงนั้นค่ะ
อืม ครับ อือฮึ อ๋อครับแล้วพอเริ่มทำงานสายการบินเนี่ยที่เราได้แล้วเนี่ยครับพอทำงานแล้ววันแรกเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ตื่นเต้นนะเคยเคยดูหนังเรื่อง
อืม
View from on Top ไหมที่แบบ
ไม่เคย
ใช่แต่จริงๆแนะนำแนะนำมันเป็นหนังที่คนที่เป็นแอร์เกือบทั้งหมดอ่ะเขาดูแล้วเขาอินมากมันคือการที่นางเอกอ่ะแปะรูปแบบ
<chuckles> อา
Paris แล้วนางก็จะท่องไว้แบบ Paris First Class Paris First Class อะไรเงี้ย
อ
วันแรกที่ใส่ยูนิฟอร์มขึ้นบินเราจำได้ว่าเราตื่นเต้นเราดีใจเราแอบน้ำตารื้นเล็กๆวันที่หยิบหมวกมาใส่แล้วแบบเออ
ืม
we made it แบบทำได้แล้วแบบพอคือสมัครมานานมากวันหนึ่งมันทำได้มันคือโอเคอะเราปลื้มแล้วเรา
อืม
happy มาก
อาครับแล้วตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมมีไฟลต์บินที่แบบช่วงบินเยอะสุดกับช่วงที่ไม่มีบินเลยหรือว่าน้อยสุดเนี่ยมีช่วงไหนอย่างไรบ้างครับ
เอาจริงๆช่วงที่บินเยอะอะคือช่วงปกตินะคือช่วงคือสิบปีจะมีบินเยอะตลอดแต่ที่น้อยอะคือช่วงที่เริ่มโควิด
อืม อ๋อ อะฮะ
อันนี้จะใจหายแล้วก็จะเป็นห่วงนิดนึงคือเป็นห่วงทั้งทางผู้โดยสารเองแล้วก็เป็นห่วงทั้งทางธุรกิจสายการบินเอง
อือฮึ
เพราะว่าเอาจริงๆเต้เรียนเต้เรียนธุรกิจมาเต้เรียนการจัดการมาการท่องเที่ยวเราอ่ะจะพอมองออกแล้วว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นน่ะสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่รายรับมันน้อยอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบถ้าโควิดเนี่ยมันยังอยู่เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้กระทบแค่เราแล้วแหละ
อา อา
ไหนจะภาครัฐภาคส่วนเล็กส่วนน้อยหรือพื้นฐานเศรษฐกิจต่างๆมันน่าจะแย่ลงอันเนี้ยทำให้เรารู้สึกใจหาย
อือฮึ อันนี้ถามกลับก่อนเมื่อกี้นะ บอกว่าไม่เคยเลยตลอด สิบ ปีไม่มีการหยุดหรือว่าไฟลต์บินน้อยเลย มาถึงโควิดถึงน้อย อันนี้คือ คือก่อนหน้านั้นไม่มี ไม่มีแบบหยุดเลย หรือว่าเบรกอะไรเลยในตลอด สิบ ปีที่เราทำงานมาเลยเหรอครับ?
ไม่มีค่ะ
อือ
ไม่มีเลยต่อให้คือตรงของฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยเขาจะมีถือศีลอดใช่ป่ะคะ
ครับ
ถือศีลอดเนี่ยทุกคนเขาจะคิดว่าแบบเฮ้ยคนต้องไม่ไม่น่าจะเที่ยวเยอะไม่อยู่บ้าน
อืม
ยังมีเที่ยวนะ
อา
ไฟเต็มไฟล้นเหมือนเดิมถ้าจะมีแบบมีไลท์ไปบ้างมีมีมีผู้โดยสารเดินทางน้อยบ้างแต่เป็นแค่แบบช่วง low season แต่ยังไงก็ยังมีคนเดินทาง
อืม อืม
ไม่มีการหยุดบินไม่มีการปิดเที่ยวบินไม่มีการชะงักจนโควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนจากสิ่งที่เราไม่เคยคิดอะว่าวันหนึ่งเครื่องบินจะหยุดบินการท่องเที่ยวจะชะงักอะ
อืมๆ
ใครจะไปคิดแต่วันนี้มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรามันคือทั่วโลกมันน่าตกใจจริงๆ
อืม อือฮึ แล้วตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่เราทำมาเนี่ย กับสายการบินแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอย่างไรบ้างครับ?
เราแอบคิดว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงนะ
อา
เพราะว่ายังไงก็ตามอ่ะยังไงเขาก็ต้องการแอร์โฮสเตสอ่ะ
ๆ อะฮะ
ยังไงต้องการนักบินอ่ะคนต้องเดินทางการท่องเที่ยวมันเปิดกว้างขึ้นตอนนี้โลกทุกอย่างมันสั้นลงมันแคบลงเพราะเทคโนโลยีเรามองว่าอาชีพเนี้ยมั่นคงต่อให้เราตกงานจากสายเนี้ยมีอีกสิบสายที่เราจะไปหามีอีกสิบอย่างที่เราจะต่อยอดอาชีพเราได้แต่พอโควิดมาทำให้เรามองว่าแบบอะไรที่มันแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนแล้วอะไรที่เราเคยคิดว่ามันแน่มันใช่อ่ะวันนี้มันพังแค่แบบดีดนิ้วอ่ะ
อืม ครับ ก็คือจบเลยเนาะ แล้วพอ พอช่วงโควิดที่เข้ามา มันรู้สึกว่า คือเราไม่ทันตั้งตัวเลยถูกไหมครับ?
ไม่เลยค่ะ
อา แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างกับงานที่ทำ มันได้กระทบแบบไหนไปจนถึง
โอ้
ขั้นไหนบ้างอะครับ?
เอาถ้าเอาภาพรวมเนี่ยสายการบินก็เริ่มมีการปลดคนออกเราเห็นเพื่อนเราเห็นน้องที่เราเคยบินด้วยเห็นเด็กที่แบบเราเพิ่งเซ็นผ่านงานไปอ่ะเขา
อืม
message มาบอกเราว่า Goodbye นะ so long คือไม่เจอกันอีกนานแล้วเพราะว่าเขาโดนให้ออก
อ่ะดังนั้นพอพฤษภาเริ่มถูกงดต่างๆปุ๊บ เราใช้ชีวิตยังไงอะจากที่เราต้องอยู่บนเครื่องบินตลอด
โอ้โห เปลี่ยนเลย
อืม
<laughs> เปลี่ยนเลย เพราะว่าเราอะจริงๆด้วยความที่เราไปอยู่เมืองนอกมานานเนาะเราทำงานเป็นสิบปีเราก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้าน ก็เริ่มตั้งแต่แบบ อันดับแรกอะการใช้เงิน พอแอร์โฮสเตสเนี่ยได้เงินเยอะมากในแต่ละเดือนเงิน
ครับ
เงินหกหลักในการเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหม
อะฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เงินเราจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังกันเท่าที่ควร
อืม
ใช่เราแบ่งเงินเก็บแต่ถึงเราแบ่งเงินเก็บอะเงินในมือมันก็ยังเยอะ พอวันที่เรารู้ว่าแบบวันนี้แหละเราต้องตั้งสติแล้วเราต้องทำอะไรใหม่เริ่มจากแบบลดค่าใช้จ่ายอะไรที่ตัดได้ต้องตัดอะไรที่เราลองใช้จ่ายทุกอย่างน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองดูซิว่าเราจะเพิ่มรายรับเราได้ยังไง
อืม ก็คือลดรายจ่ายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว เราหาช่องทางในการหารายได้จากอะไรบ้างจากที่เราเราเปลี่ยนชีวิตแบบเนี้ยครับ
ตอนนั้นมองว่า อาหารขนมเนี่ยมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเราทำออกมายังไงก็ต้องมีคนซื้อกินแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงล็อกดาวน์ถูกปะคะ
อืม ครับ
คนอะออกมาหาหา ซื้อของกันเองอะไม่ได้ต้องต้องทำออนไลน์แหละตอนนั้นเริ่มจากในหมู่บ้านเลยก็คือลองทำขนมขายในหมู่บ้านก่อน
อืม
แล้วเราก็ใช้วิธีหย่อนหย่อนตามบ้านอะไรเงี้ยขับรถไปบ้างขับมอเตอร์ไซค์ป๊อปไปหย่อนตามบ้านบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำขนมของเราเนี่ยแหละ
อืมครับนั่นก็เลยหันมาทำขนมเลยนะครับผมและขนมที่เราทำเนี่ยเป็นประเภทไหนอย่างไรแล้วทำไมถึงเลือกที่จะทำประเภทนี้ครับ
ใช่ค่ะ เราทำวุ้นค่ะเพราะว่าที่บ้านชอบทานวุ้นที่บ้านเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยคุณยายเป็นคนทำขนมเก่งทำอาหารเก่ง คุณยายเนี่ยจะเหมือนเรียกลูกๆหลานๆมาสอนทำขนมกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความขนมอื่นเนี่ยเราถูกชะตากับวุ้นมากที่สุดเพราะว่า เราเป็นคนชอบอะไรแบบชอบดอกไม้อะอ่ะดูชุดเราเป็นชอบดอกไม้ชอบของสวยงาม
อืม
เราก็เลยไปเห็นเห็นแบบอะค่ะใน Pinterest จำได้เลย
อา
เป็นเหมือนวุ้นแล้วเขาทำเป็นคัพเค้กแล้วเป็นดอกไม้อะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากทำเราอยากทำรูปแบบสวยๆอย่างเงี้ยให้เป็นของขวัญของขวัญของฝากแต่ราคาต่ำลงเราก็เลยไปเรียนรู้ทำวุ้นขึ้นมา
อา อืม อืม อาแต่จริงๆคือปกติเราทำวุ้นเป็นอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าครับ
เพิ่งฝึก <laughs> ปกติกินอย่างเดียว
อ๋อเพิ่งฝึกเลย อ๋องั้น่ก็คือเป็นอาชีพใหม่เลยที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย
ใช ไม่เคยแตะเลยค่ะ
แต่จริงๆที่บ้านคือทำขนมอยู่แล้วด้วย
ใช่โดยพื้นฐานที่บ้านและตัวเราเองเป็นคนชอบทำขนมแต่จริงๆเราถนัดเบเกอรี่นะเราไม่ได้ถนัดขนมไทย
อืม อา อะฮะ
วันนี้ก็เลยเหมือนแบบแตะทุกอย่างใหม่หมด
อือฮึ
อืม
โอ้โฮแล้วพอหยิบจับเป็นขนมไทยปุ๊บ วันแรกที่เราทำเนี่ยคือเราทำกินเองหรือเราเราทำขายเลยนะครับ
ทำกินเองค่ะตอนแรกคือทำกินเองก่อนเหมือนที่บอกว่าเราเห็นลู่ทางเพราะว่ามันเริ่มจากงานอดิเรกเราทำแก้เบื่อแล้วที่บ้านก็กลัวเราเครียดก็เลยแบบปะมาเรียนทำวุ้นมาเรียนทำนู่นทำนี่
อา อา อื ม
เราก็เลยลองทำก็ไปโรงเรียนทำวุ้นด้วยค่ะโรงเรียนกับโรงเรียนนึงเพราะว่าอยากอยากรู้วิธีการผสมสีของเขาเขาผสมสีสวยจังก็ไปคือแก้เบื่อจริงๆ
อืม ครับ
จนก็กลับมาฝึกทำที่บ้านแล้วที่บ้านแล้วเพื่อนๆอ่ะก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
ขายเหอะทำได้เนี่ยอร่อยแล้วขายเหอะขายจริงๆอะไรก็เลยแบบ หรอไม่รู้จะขายใครก็เริ่มจากเพื่อนซื้อที่บ้านซื้อแล้วเอาไปให้คนอื่นชิมมันก็เลยกลายเป็นปากต่อปากอะค่ะ
อืม อืม
จนทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยต้องขายแล้วแหละมันไปไกลแล้วอะไรเงี้ย
อา ครับโอ้โฮนั่นก็คือหมายถึงว่าพอทำกินเองแล้วก็อร่อยนะอา
ใช่
ก่อนทำกินเองอะผิดถูกเยอะไหมเพราะว่าเราต้องเริ่มใหม่เนาะ
โอ้เทเป็นหม้อ <laughs> เทเป็นหม้อเททิ้งทุกวันผิดถูกประจำเททิ้งทุกวัน
โอ้ อืมๆๆ
ผิดเยอะมากจริง
ครับผมแล้วจนมาถึงทำวุ้นหลากหลายรูปแบบ
ๆใช่ค่ะ
เนาะแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเลย น้อยมากคือปกติอะอันเนี้ยมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆคือวุ้นกรอบสี่เหลี่ยมๆใช่ไหม
ใช่
แต่นี่กลายเป็นแบบรูปดอกไม้อย่างที่เราชอบ
ใช
ทำไม่ถึงแบบเลือกแบบนี้แล้วมันทำยากกว่าที่เป็นแบบวุ้นกรอบสี่เหลี่ยมๆไหม
เอาจริงๆ ถ้าเป็นรูปดอกไม้อะเราว่าขั้นตอนยุ่งยากกว่าสี่เหลี่ยมนะเพราะเราต้องเทลงพิมพ์แต่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบอะไรสวยๆงามๆเราอยากให้คนที่กินขนมเราอะเขาได้กินอย่างที่เราชอบอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าถ้าขนมอะมันขายความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้อะถ้ามันเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดจากความรักเราจริงๆอะเราว่าคนกินรู้สึกได้อะเราเลยอยากส่งในด้านนี้มากกว่า
อา อืม
เราก็เลยแบบทำเป็นรูปดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ช่วงระยะเวลาที่เราเริ่มขายเนี่ยจากจากขายกับเพื่อนๆก่อนมา Pre-order ไปจนถึงแบบเข้าออนไลน์เนาะช็อปปิงช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็เข้าสู่ร้านใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับ
เราเริ่มเลยจริงๆที่ขายกับเพื่อนคือสิงหา
อา
อ่าเราไปงานออกร้าน
อา
แล้วก็ไปให้เพื่อนชิมแล้วเพื่อนก็เริ่มกระจายให้เนี่ยสิงหา
ครับ อะฮะ
กันยาตุลาเนี่ยก็เป็นโอ้กันยากันยาเนี่ย ครึ่งเดือนกันยาค่ะ
อือฮึ
เพื่อนเริ่มบอกแล้วว่าเฮ้ยเอาลง Shopee
อ๋อ
ก็เลยลง Shopee ตุลาเนี่ย ไปออกร้านอีกรอบหนึ่งซึ่งอันเนี้ยต้องขอบคุณมากเพราะว่าการออกร้านรอบที่สองคือการ
ครับ
ตอกย้ำความสำเร็จของวุ้นกรอบจริงๆเพราะว่า
อะฮะ
วันนั้นคือวุ้นกรอบขายได้วันละเกือบยี่สิบห่อ
โอ้โฮ
เราทำไม่ทันจนเราต้องเอาเครื่องอบวุ้นไปอบที่งานเลยอะ
อืม
แล้วคนก็เริ่มติดมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จากตอนแรกอะในเพจอะค่ะคือเพจเต้เนี่ย
ครับ
อาจจะมีความติดนิดนึง เราอยากวัดผลเราไม่ได้เชิญเพื่อนมากดไลค์
อือฮึ
ออร์แกนิก
อืม
ใครเห็นให้กด
อา
จากพฤษภาวันที่ตั้งเพจ จนถึงประมาณสิงหากันยา เรามีคนกดไลค์อยู่ประมาณ หกสิบห้าสิบ คน
อือฮึ
หลังจากออกร้านวันนั้นน่ะ เพิ่มมาอีกเท่าตัว ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณร้อยต้นๆ โดยที่เราไม่ได้เชิญเพื่อน
อือฮึ อืม
ไม่ได้ boost post ใดๆ ก็คือมันเป็นการวัดว่าเนี่ยคือลูกค้าเราจริงๆ
อือฮึ อาครับ ระหว่าง สามสี่ เดือนเนี้ยคือ เงินเดือนจากสายการบิน ถูกตัดไปเลยไหมหรือว่า
ไม่ได้ถูกตัดค่ะ
ยังอยู่
แต่ไม่ได้แตะเลย อันนี้กล้าพูด
อ๋อ คือไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาส่งมาให้อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่เราอะด้วยความที่พอเราขายวุ้นได้จริงๆอะ
อ๋อ อืม
เราเลยไม่ได้ไปกดตังค์ตรงนั้นออกมาเลย
อ๋อ
เราก็เลยกล้าพูดว่าอันนี้คือพลิกวิกฤตจริงๆ เพราะตอนนั้นน่ะ ตอนแรกเราก็เครียดนะ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีเป็นเงินไทยอะประมาณไม่ถึงหมื่น
อา
แล้วเราต้องผ่อนบ้านเดือนละสองหมื่นกว่าเงี้ย
อืม อือฮึ
เราจะทำยังไง
อื
<chuckles> เงินเก็บเราจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อะฮะ
จนทำวุ้นก็คือช่วยได้ครึ่งต่อครึ่งเลยจริงๆ
อานี่เลยกำลังจะถามต่อว่าพอเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่แตะแต่พอเรามาขายวุ้นช่วงเนี้ยมันมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนไหม
มากกว่า
โอ้
มากกว่าจริงๆ
อะฮะ
เราอาจจะโชคดีที่เราเจอกัลยาณมิตรที่ดีหลายคน แล้วเราก็ได้โอกาสจากเพื่อนๆหลายคนที่ชวนไปออกร้านที่ช่วยโปรโมทให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา
ซึ่งตอนหลังจากออกร้านรอบที่สองเนี่ยมีร้านกาแฟเข้ามาติดต่อเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้ก็เลยเลยทำเพื่อว่าส่งร้านกาแฟด้วย เราว่าเวลาทำขนมอ่ะอย่าจำกัดตัวขนมว่าวุ้นคือแค่วุ้นเป็นวุ้นกะทิหรือวุ้นน้ำหวานเลยเรือล่มในหนองทองจะไปไหนถูกไหม
อา ครับแล้วนี้ถ้าสมมุติว่าการบินกลับมาแล้วสายการบินเดินได้แล้วจะกลับไปทำแบบเต็มตัวไหม เอาละครับพอวุ้นขายดีแบบนี้แล้วมันมากกว่าเงินเดือนที่ได้แล้วคิดว่าการขายวุ้นแบบเนี้ยมันไปต่อได้หรือเปล่าครับ
จริงๆว่าเราไปต่อได้นะ เพราะว่า เราว่าเวลาทำขนมอ่ะอย่าจำกัดตัวขนมว่าวุ้นคือแค่วุ้นเป็นวุ้นกะทิหรือวุ้นน้ำหวานเลยจริงๆวุ้นเนี่ยสามารถเล่นลายขนมไปได้อีกหลายอย่าง เพราะตอนนี้เราทำนอกจากวุ้นกรอบจริงๆเราทำวุ้นเนี่ยเอามาประดับเป็นวุ้นปอนนะคะเป็นเหมือนปอนเค้กแล้วก็ทำเป็นดอกไม้
อะฮะ เฮ้ยจริงเหรอไม่เคยเห็น
จริงแล้วก็เป็นวุ้นคัพเค้ก
อา อา
แล้วก็จะเป็นวุ้นแบบของชำร่วยของต่างๆอะไรเงี้ยทำเป็นรูปกุหลาบทำเป็นรูปดอกไม้ต่างๆหรือทำเป็นรูปพวงมาลัย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็นอกจากเนี้ยเอาจริงๆแล้วว่าของรอบข้างเนี่ยรอบตัวเราเนี่ยทำมาเป็นวุ้นได้หมดไม่ว่าจะเป็นวุ้นน้ำตาลสดวุ้นผลไม้ วุ้นแบบผลไม้พื้นเมืองหรือเป็นวุ้นน้ำสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมองว่าจริงๆตัววุ้นเนี่ยเป็นสามารถต่อยอดได้อีกเยอะนะ
อือฮึ แล้วนี้ถ้าสมมุติว่าการบินกลับมาแล้วสายการบินเดินได้แล้วจะกลับไปทำแบบเต็มตัวไหม
ถ้าถามนะตอนเนี้ย เราเราเริ่มลังเลนะ
อ
<laughs> เราเริ่มลังเลนะเพราะว่าเรากำลังสนุกในสิ่งที่เราทำแล้วก็เหมือนที่บอกว่ามันเป็นการเปิดประตูอีกบานหนึ่งให้เราเห็นว่านี่คือสิ่งที่มันทำได้แล้วมันเป็นสิ่งที่มันที่เป็นของเรา
ื ม อืม
เรายังคิดถึงการบินเรายังรักงานเดิมแต่ว่าในเมื่อโอกาสมาแล้วอะเราก็ต้องคว้า
อืมครับแล้วพออย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเราได้มีโอกาสกลับไปทำเนาะแล้วก็วุ้นมันก็ขายดีออร์เดอร์มาเราจะมีวิธีคิดที่จะทำสองอย่างคู่กันไปยังไง
ตอนเนี้ยที่เราวางไว้แล้วเรียบร้อยคือเราเนี่ยเอ่อเอาแม่
อืม
<chuckles> เอาน้าเอาพี่น้องเนี่ยมาเรียนสูตรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ใช่เราก็เลยคิดว่าต่อให้เรากลับไปบินเนี่ยเราจะมีคนสานต่อในการทำอยู่แล้วโดยภายใต้ชื่อแบรนด์เรามันคือเหมือนแบบเรือล่มในหนองทองจะไปไหนถูกไหม
อืม อาครับ
ใช่แล้วก็ถ้าสมมุติเราไปอยู่ที่นู่นเราสามารถเอาแบรนด์เราอะไปขายที่นู่นได้นะเพราะที่นู่นก็คนไทยเยอะอันเนี้ยคือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วเหมือนกันค่ะ
อา อา ครับเพราะจริงๆพวกนี้มันเป็นวัตถุดิบพื้นฐานนะมันมีวัตถุดิบเหมือน่กันหมดใช่ไหมครับอะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้นะครับถ้าบินยังไม่ได้อีกมันถูกเว้นวรรคไปอีกหนึ่งปีเรามองมีอาชีพอย่างอื่นเพิ่มจากวุ้นไหม
ใช จริงๆเนี่ยตอนเนี้ยเราทำวุ้นใช่ป่ะคะและอีกตัวหนึ่งที่เราทำเนี่ยคือเรารับสอนภาษา
อ๋อ
ใช่เรารับสอนภาษาเรารับสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นประถมเลยจนถึงมหาวิทยาลัยซึ่งตัวเนี้ยมันคือการเอาความรู้ความสามารถตัวเองออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็ไม่ถือว่าเป็นการลงทุนเพิ่มใดๆอยู่แล้วค่ะ
อาครับก็คือว่ามีอาชีพเสริมในเรื่องของการสอนภาษาไปด้วยเพราะจริงๆมันก็คือส่วนหนึ่งที่เราได้ทำงานด้วยก็ถอดจากตรงนั้นมาเพิ่มเติมอีกนะครับสุดท้ายเรามีข้อคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากโควิดสู่การพลิกอาชีพของเราจนมาถึงปัจจุบันแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ เราคิดว่าโลกมันไม่เคยแน่นอนทุกอย่างมีการเล่นตลกแต่ว่ามันอยู่ที่เราว่าเราจะมองโลกยังไงถ้าตราบใดเรามองว่าโลกเนี้ยมันยังมีแง่ดีมันยังมีสิ่งที่เราทำได้เรามองโลกในมุมของการ positive ยังไงซะเนี่ยชีวิตเราจะพลิกโอกาสได้เสมอเราเชื่อในคำที่คนเคยพูดว่าถ้าประตูบานหนึ่งปิดลงพระเจ้าจะเปิดอีกบานหนึ่งให้เราคำนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้วมันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามันเกิดขึ้นจริงๆถ้าเรายังเชื่อในตัวเองยังมองเห็นทุกอย่างในเป็นเรื่องบวกยังไงซะเราก็ต้องลุกขึ้นมาได้ใหม่ค่ะ
สุดท้ายครับอยากให้ฝากร้านวุ้นของเรารวมถึงอาชีพเสริมที่เราจะกำลังเริ่มทำอีกอาชีพหนึ่งครับ
ได้ค่ะยังไงก็ฝากโรสมารีนะคะเป็นโรสมารีเนี่ยเป็นร้านที่ทำเหมือนว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ริมรองรสชาติของดอกไม้ที่กินได้เป็น Taste of Flower นะคะมีตั้งแต่วุ้นน้ำมะพร้าวกะทิเป็นของขวัญของฝากเป็นวุ้นกะทิวุ้นน้ำใสธรรมดาเป็นน้ำหวานหรือแม้กระทั่งตัววุ้นกรอบตอนนี้นะคะที่กลายมาเป็นสินค้าเด่นของโรสมารีนะคะถ้ายังไงเนี่ยยังขอฝากโรสมารีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลปีใหม่สั่งได้ออนไลน์ได้ตามเพจได้เลยค่ะส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำนะคะก็คือการสอนภาษาอังกฤษนะคะ เราก็รับสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ แล้วก็รับสอนภาษาตามบ้านด้วย ตามนอกสถานที่ด้วย แล้วก็ในปีหน้าที่เรามองไว้เนี่ยอาจจะมาพร้อมกันทั้งโรงเรียนสอนภาษาแล้วก็รถมาลีในที่เดียวกันค่ะ
อืม
ไงก็ขอฝากให้เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามไปด้วยนะคะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้พูดคุยกับคุณจันทิมาไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้เลยก็คือ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนค่ะ ดังนั้นการที่เราจะพัฒนาศักยภาพและความสามารถอยู่เสมอ ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับในการเอาตัวรอดในวิกฤตต่างๆค่ะ ทัศนคติเชิงบวกนะคะ ช่วยทำให้เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาส แน่นอนค่ะ เมื่อประตูบานหนึ่งปิด ประตูบานหนึ่งก็จะเปิดอยู่เสมอ การคิดบวกและการไม่ดูถูกศักยภาพตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เรารอดพ้นจากวิกฤตได้ค่ะ คิดคู่ค้า สวิกา กาญจนมาศสวัสดีค่ะ